ตัวนี้ไม่เจ็บแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นด้วย
ไม่รู้สึกเลยเลยอ่ะ ชิลมากอ่ะ
<laughs> ใช่
เราไปเที่ยวสวัสดีค่ะ ช่วงพาไปทำสวยวันนี้เราจะพาไปทำขาเล็กกัน Cooling Slim ที่ Levince ค่ะ เนื่องด้วยที่ว่าเดี๋ยวเสาร์นี้เราจะไปเที่ยวทะเลกันกับเพื่อนๆใช่ปะแล้วแบบขาเราตอนนี้มันใหญ่มาก คือกินเยอะไงแล้วมันก็ลงขาไงที่เราเลยต้องหาตัวช่วย เราคิดว่าเราออกกำลังกายไม่น่าจะทันเสาร์นี้แน่นอน เลยต้องหาตัวช่วยเนี่ยแหละ เขาบอกว่าใช้เครื่อง Power Slim ใช้ความเย็นถึงลบสิบองศาเนี่ยจะทำให้เราอ่ะลดสามถึงสิบเซนเลย เดี๋ยวเราจะลองดูนะว่าขาเราเนี่ยมันจะลดลงได้มากน้อยแค่ไหน ไปค่ะ ถึงแล้วนะคะที่ Levince Clinic ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันดีกว่า
เจ็ดจุดห้า ก็จะเป็นอุณหภูมิที่ควบคุมปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ก็คือใช้พลังงานติดลบสิบเอ็ดนะคะ ต่อจุดก็คือจะใช้อยู่ที่สิบนาทีนะคะ ของคนไข้ก็เป็นสี่จุดข้างละสองจุดก็จะอยู่ที่สี่สิบนาทีนะคะ
อืม
คนไข้จะคิดว่ามันเจ็บค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเบามาก แบบดูดคลายดูดคลายก็
เนี่ยเหรอเนี่ยเนี่ยเหรอแค่อย่างนี้จริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยเอ่อตัวรังสีอะนะคะ
อ๋อ
มันจะเข้าไปจับกับพวกไขมันตาย ไขมันที่มันใช้งานไม่ได้แล้วอะค่ะ ถูกดึงขึ้นมาโดยการฟรีซนะคะ โดยใช้ความเย็นนะคะทำให้มันแข็งตัวแล้วถูกขับออกมาตามพวกต่อมน้ำเหลืองค่ะ
อ๋อ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ <laughs> มันดูดขึ้น <laughs>
ไม่รู้สึกอะไรเลยอะคือรู้คือแค่รู้สึกว่าอย่างนี้มันคือได้ผลเหรอ ก็คืออยู่ตำแหน่งเดิมก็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 อยู่อย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันจะเป็นการช็อกเฉพาะจุดนะนะคะ ก็คืออย่างของปัญหาของคนไข้ก็คือจะเป็นเซลลูไลท์ผิวใต้ก้นนะคะ กับตรงช่วงต้นขาด้านนอก แล้วก็จะทำเฉพาะจุด
อ๋อ
อ่าทำจุดไหนตัวไขมันก็จะถูกลดลงจุดนั้นนะคะ
อืมตอนแรกนึกว่านึกว่าหลังจากทำเสร็จแล้วแล้วดูแลยังไงคะ
ค่ะก็วิธีการดูแลหลังทำตัวเครื่องตัวนี้นะคะ ก็คือหนึ่งเราจะต้องมีการในเรื่องของการควบคุมอาหารนะคะ เช่นงดแป้งน้ำตาลหรือสารที่แต่งความหวานนะคะที่ที่ได้มาจากพวกชาไข่มุกเอ่อที่มันเป็นน้ำตาลที่แต่งขึ้นมาค่ะก็คือต้องเลี่ยงไปก่อน
เอาเป็นว่าของหวานทั้งหมด
ใช่บิงซูของหวานก็คือถามว่าทานได้ไหมทานได้แต่ว่าอาจจะต้องแบบลดปริมาณในการทานลงด้วยค่ะ
อืม
ออกกำลังกายร่วมด้วยยิ่งดีเลยค่ะ เพราะว่าไขมันที่ถูกช็อกออกมาเนี่ยมันจะถูกขับออกทางพวกต่อมเหงื่อนะคะ แล้วก็ปัสสาวะ
อืม
ประมาณนี้
แล้วอย่างนี้ควรทำแบบเดือนละกี่ครั้งอะคะ
อ๋อแนะนำในการดูแลครั้งแรกเนี่ยก็คืออาจจะต้องทำทุกสองเดือนนะคะเพื่อให้แบบอ่าตัวไขมันมันได้ถูกช็อปออกมาได้เต็มที่ค่ะ
อืม อืมแล้วอยู่ได้นานเท่าไหร่อะคะ
อ๋อในการทำหนึ่งครั้งก็คือ
อืม
เห็นผลก็หนึ่งเดือนนะคะเราดูได้เลยว่าถ้าเราพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้แล้วเราก็สามารถที่จะหยุดได้เลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเออมันยังเหลือส่วนเกินอ่าบางจุดอยู่เล็กน้อยเราก็มาทำซ้ำได้ระยะเวลาในการอ่าทำเนี่ยก็ประมาณหนึ่งครั้งก็อยู่ได้ประมาณห้าเดือนถึงหนึ่งปีค่ะแล้วแต่เคสแล้วแต่ตัวบุคคลค่ะ
อ๋อ อืม อืมช่วงช่วงนี้คลินิกมีโปรโมชั่นอะไรไหมคะถ้าเกิดทำตัวเนี้ยค่ะ
มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือจุดละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ อย่างต้นขาเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ
อืม
สี่ จุดถึง หก จุด หน้าท้องเราก็ใช้อยู่ที่ สาม จุดถึง ห้า จุดค่ะ
อืมก็เป็นโปรโมชั่นนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่อะคะ
ก็จะเป็นตลอดเดือนนี้เลยค่ะ
อ๋อตลอดเฉพาะเดือนนี้เนาะโอเคถ้าเกิดใครอยากรีบผอมนี่ต้องรีบมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แนะนำเลย ตัวนี้ไม่เจ็บแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นด้วย <laughs> ใช
ไม่รู้สึกอะไรเลยอะ ชิลมากอะ
่ พี่ส่งรูปก่อนทำให้ สี่สิบหก สี่สิบหก สี่สิบแปดจุดห้า
ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าอีกหนึ่งเดือนเนี่ยค่ะ เราจะลงไปอีกกี่เซน แต่ว่าเราก็ต้องควบคุมอาหารไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยก็จะเห็นผลดีมากขึ้นนะคะ หากใครสนใจโปรแกรมนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามไปดูที่ HDmall ได้นะคะ มีโปรแกรมมากมายเลยค่ะ ทั้งโปรแกรมทำความงาม หรือว่าโปรแกรมพวกสุขภาพต่างๆ เยอะมาก โปรโมชั่นลดเยอะมากๆเลย เราซื้อโปรโมชั่นนะจากที่นี่เนี่ยแหละ ได้โปรโมชั่นดีมาก จะบอกว่าต่อจุดเนี่ย สองพัน กว่าบาทเอง คุ้มโคตร แล้วก็ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ